สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเม่าปีกเหล็กนะคะ รายการที่จะช่วยให้คุณเป็นนักลงทุนรายย่อยที่อยู่รอดได้ในตลาดหุ้นนะคะทำหน้าที่เสริมใยเหล็กปีกสองข้างนะคะ โดยเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่ป้อมปิยพันธ์วงศ์ยรานะคะ
ครับ
จาก stock2morrow และกีตาร์อิสรีปัญญาดีค่ะ แม้วันนี้พี่ป้อมทำไมดูท่าทางกระชุ่มกระชวย
อืม
ดูมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ
วันนี้เป็นคนแรกที่เป็นสตรี
เป็นคนแรกที่เป็นสตรีนะคะปกติเราเป็นหนุ่มๆนักลงทุนเข้มข้นคนละสไตล์ต่างกันไปนะคะ
อืมครับ หนุ่ม
มีทั้งสไตล์ของเทคนิค สไตล์ของผู้ประกอบการ แต่ว่าวันนี้เป็นสาวสวย
ๆครับ ครับสาวสวย
ค่ะ เธอเป็นใครคะ
ท่านนี้นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราเห็นผลงานอยู่นะฮะหลายท่านไปเช็คอินที่ห้างแห่งหนึ่งแถวอโศก
ค่ะ ผลงาน ค่ะ ค่ะ
บ่อยๆนะฮะนั่นคือผลงานดีไซน์ architect ของหญิงสาวท่านนี้
โอ้โห เป็นสถาปนิก
ใช่เป็น architect นะครับ
โอ้โห ค่ะ เป็นสถาปนิกแสดงว่าก็มีฝีไม้ลายมือ
อืม
มีความรู้แล้วก็มีความสามารถเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคอาชีพโดยเฉพาะ แต่ว่าก็ยังมีความสามารถในการลงทุนอีกด้วย
ใช่ ถูกนะฮะปัจจุบันคือจริงๆแล้วเป็นนักลงทุนเต็มตัวในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โห
ครับ
นะคะ รอไม่ได้แล้วที่จะไปพบกับเธอคนนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ ต้อนรับเม่าปีกเหล็กของเราที่จะมาเป็นไอดอลของเรานะคะ ปรบมือให้ <laughs> คุณเปิ้ลนะคะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทิติมาพิเชษคุณากรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Apple Job นะคะ ฉายาของเธอเป็นอะไรกับ Steve Jobs คะหรือว่าเป็นผู้ถือหุ้น Apple
เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของสตีฟ
ว้าย
อ๋อ
จ็อบส์
อันนี้เปิดเผยวันนี้เลยใช่ไหมฮะ
งั้นก็รวยเลย
เปิดเผยวันนี้
ค่ะ
<laughs> อืม
ชื่อ Apple
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่อเล่นจริงๆคือ Apple
ค่ะ
แล้ว Apple Job มาจากไหนฮะ
ก็ส่วนหนึ่งทำงานหนัก ก็เลยใส่คำว่า job เข้าไป
โอ
อ๋อ Job คือ้งานนะฮะ
เขาเป็นผู้หญิงทำงาน workaholic
แล้วก็ศรัทธาในสตีฟจ็อบส์ด้วยจริงๆ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็คือ ชอบคำพูดที่ว่า stay hungry stay foolish
ค่ะ
นะคะ ต้องหาความรู้ตลอดเวลา
อืม ครับอืม
ค่ะก็เลยกลายเป็นสาวที่ทั้งหาความรู้เรื่องของ วิชาชีพที่ทำอยู่แล้วนะคะ เรื่องของสถาปนิกก็ทำได้อย่างดีเชี่ยวชาญมีผลงานให้เราได้เห็นกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีฝีไม้ลายมือด้านการลงทุนอีกด้วย
มันยาวไปนิดนะผมแปลสั้นๆเลยได้ไหมผู้หญิงบ้างาน
ค่ะ ผู้หญิงบ้างงาน
<laughs> พูดอย่างนี้ได้ไหมฮะ
จะ
ค่ะ
ในการทำงานที่ผ่านมา
ก็ถ้าจะได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วยังไงฮะ
ก็ทำงานหนัก
ทำอาชีพเป็นออกแบบตกแต่ง interior ด้วยใช่ไหมฮะได้ยินมานะครับ
อืม ใช่ค่ะ
หลายๆที่ที่ดังๆนะฮะ
ค่ะ
มีสไตล์เป็นของตัวเองด้วยนะครับ
ใช่
แล้วทำไมถึงมาลงทุนในตลาดหุ้นนะฮะ
จริงๆ หลายปีที่แล้วอ่ะมีคน นำเสนอว่าเนี่ยมาลงทุนสิได้กำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอากราฟมาให้ดู
ครับ ครับ
ก็มีไปซื้อหนังสือมาอ่านกันแต่อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เลยแบบ
อืม
ก็ไม่ค่อยสนุกเลย ก็เลยแบบ ก็เก็บหนังสือไว้เหมือนเดิม
กี่ปีมาแล้วฮะตอนนั้น
ก็ประมาณ 8-9 ปีได้
8-9 ปีก็ก่อน
ก็เพิ่งเรียนจบเลยก็
อ๋อตอนนี้อายุ25ไม่ใช่ละ8-9 ปีคำนวณกันได้
8-9 ปีคำนวณกัน
คำนวณมา
อ่า
ได้
หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ผ่านไป 2-3 ปีนะคะไม่
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นก็ ไม่ใช่แนว
อืมครับ
ก็เลิกสนใจไปพักหนึ่ง
ฮะ
ทีนี้ก็ พอดีกำลังเปลี่ยนจากช่วงที่ออกแบบบ้านธรรมดา
ค่ะ
ครับ
มาออกแบบศูนย์การค้า
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยเราก็คุยกับต้องคุยกับ marketing
เงินมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อะไรมากขึ้น
<laughs> ฮะ
<laughs> กำลังทรัพย์มากขึ้น
<laughs> ก็
กำลังสามารถขึ้นอืม
ตอนนั้นก็ไม่มีตังค์ด้วยไม่มี
ค่ะ
อืม
เงินที่จะไปลงทุนด้วย
ครับ
แล้วก็เลยมาสนใจเรื่องว่าการตลาดเป็นยังไงธุรกิจเขาทำกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ปกติจะอ่านหนังสือเยอะอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอมาช่วงที่ทำงานเนี่ยก็อ่านหนังสือน้อยลง
เพราะว่าทำงานมากขึ้น
แต่ก่อนทำงานมากขึ้นแล้ว
อืม
เวลามันเป็นรูทีนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เข้า9 โมงเลิก6 โมงใช่ไหมคะเวลา
อืม
อืม
อ่านหนังสือก็น้อยลง
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนมาฟังแทนฟังวิทยุ
อืม
อ๋อ
ทั้งวันทำงาน
ครับ
ช่วงนั้นฟังอะไรคะ
ไปด้วย ก็เกี่ยวกับพวกรายการธุรกิจอะค่ะพอดีก็กำลังเริ่ม
อ๋อ
ค่ะ
สนใจเพราะว่าความสนใจมันเปลี่ยนไปตามอายุตอน
ครับ
ค่ะ
เราอยู่มหาลัยเนี่ยเราก็
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่านพวกปรัชญาศาสนา
อืม
นิยายนวนิยายอะไรไปเรื่อย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแต่พอเรียนจบเนี่ยก็เริ่มมาสนใจเรื่องธุรกิจเพราะมองว่าทุกอย่างมันเป็นพลวัตเราจะออกแบบเนี่ยเราต้องรู้ด้วยตลาด
อืม ครับ
ค่ะ
ต้องการอะไรใช่ไหมคะก็เลยสนใจ
อื มฮะ ครับ
ค่ะ
ก็ฟังรายการธุรกิจทีแรกก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อะไร
ครับ อืม
Red Ocean Blue Ocean อะไรไม่รู้
ค่ะ ฟังไปฟังมา
ก็เริ่ม
เชี่ยวชาญ
ติดเลย
อินกับมัน
ค่ะก็เหมือนกับเราได้ศึกษาธุรกิจไปทุกวันทุก
อืม <chuckles> อืม
ใช่ใช่
วัน ค่ะ
แล้วก็เลยแบบ แล้วพอดีมีวันหนึ่งมี เขาประกาศให้ไปจองซื้อหุ้น
ครับ
ที่ธนาคาร
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปจองซื้อกับเขาตั้งแต่ยังไม่รู้ว่า
อ๋อค่ะ
มันเล่นหุ้นยังไงอะไรยังไงแล้วค่อยโทรไปถาม
ครับ
พี่สาวเพื่อนที่เป็นโบรกเคยเป็นโบรกเกอร์ได้ข่าวว่าเขาเคยเป็นโบรกเกอร์
ค่ะ ค่ะ
ให้ผมทายนะคือยังไม่มีพอร์ตหุ้นด้วยใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเขาประกาศว่าให้ไปจองหุ้นที่ธนาคาร
ยังไม่มี ใช
ค่ะ
อันนี้ผม่เข้าใจเคยเกิดกับตัวเองเหมือนกันนะครับไปจองเสร็จแล้วเนี่ย
ความรู้สึก
หุ้นยังไม่สามารถซื้อขายได้เลย
ค่ะ
ใช
เพ่ราะว่าไม่มีพอร์ตหุ้นสุดท้ายต้องไปเปิดพอร์ตใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ใช่ก็ได้กระดาษมาใบหนึ่งก็เอ๊ะทำยังไงอ่ะก็โทรไป
อืม
ค่ะ
ถามโบรกเกอร์เขาบอกอ๋อต้องเปิดพอร์ตแล้วก็โอนหุ้นเข้า
อืม
อ๋อ
พอร์ต
ครับอืม
เท่านั้นแหละก็เริ่มต้น
ค่ะ เริ่มต้นเป็นยังไงคะประสบการณ์กับการประเดิมหุ้นแรก
<laughs> ก็ดีดีได้ผลดีก็
อืม
ค่ะ
คือเริ่มด้วยก็บอกตามตรงว่าตอนนั้นไม่มีตังค์เก็บอะไรเลยเพราะใช้เงินเก่งมากนะคะ
ค่ะ
อืมฮะ
คือทฤษฎีที่บอกว่าใช้เงินเย็นลงทุนไม่ <laughs> ไม่สนใจ
ก็ไม่รู้ว่าเย็นหรือไม่เย็นแต่มีเงินอยู่แค่18,000ก็ไปจองหุ้น
ค่ะ
อืม
18,000 บาท
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนั้นหุ้น ตัวแรก RRC
ค่ะ ค่ะ
RC อืม
ก็ราคาจอง18 บาท
ครับ
มีอยู่แค่1,000 หุ้น
ค่ะ
18,000พอดี <chuckles>
<laughs> ใช่ 18,000 จริงมีเงินเยอะกว่านั้นแต่คือจองได้แค่1,000
อืม
หุ้น
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาเข้าพอร์ตไปแล้วก็มันก็ร่วงมาเรื่อยๆร่วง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 เหลือ9 บาท
ค่ะ โอ้โห
คือหมายถึงว่าเข้าตลาดมานี่ต่ำจองตลอดหรือว่ามันเคยกระดึกขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ลง
ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดต่ำจองตลอดนะคะ
ต่ำจองตลอดอืมไม่เหมือนสมัยนี้นะฮะ IPO เข้ามาทุกตัว
ตามจองตลอด ค่ะ โอ้โหวันแรก
ร้อนแรงอืม
50-60% แล้วเป็นไง
ครับ
ค่ะ
คะคือพอเห็นหุ้นที่เราเข้าไปเริ่มต้นแล้วตามจองลงมาเรื่อยๆเรื่อย
ก็ร่วง ก็เครียด
อืม
ๆค่ะ
ก็ปรึกษาแฟนสมัยนั้นซึ่งเป็นสามีสมัยนี้
อืม คร
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดอื
เขาบอก
<laughs> อัปเกรดเป็นยังไงคะ
ม อืม
ว่าจะเครียดทำไมเงินแค่18,000เอง
ไม่น่าเลย ค่ะ
หายไป 9,000ก็เดี๋ยวก็ทำงานใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไว้แล้วก็เหมือนศึกษามากขึ้นก็เครียดเหมือนกันว่ามันลงไปก็เลยศึกษามากขึ้นโดยการอ่านบทวิเคราะห์ก่อนทีแรก
ครับ ครับ อืม กำลังสนุกละเดี๋ยวต้องไปต่อเบรกหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการเริ่มต้นนะคะอาจจะเห็นโอกาสในการลงทุนโอกาสในธุรกิจนะคะแต่ว่าสิ่งที่ยังขาดไปนั่นก็คือยังไม่ได้ศึกษาบทวิเคราะห์อย่างถ่องแท้นะคะอาจจะเป็นจุดกลับจุดพลิกผันที่ทำให้
ครับ
Apple Job นั้นกลับมามีพอร์ตการลงทุนที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะช่วงหน้าในเม่าปีกเหล็กค่ะ อย่างเมื่อเบรกที่แล้วนะคะเราก็ทิ้งท้ายกันไปนะคะกับจุดเริ่มต้นที่อาจจะถือว่า
อืม ครับ
ผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ 1ยังไม่ทันมีพอร์ต 2ตัวนี้ไปจองโดยที่ยังไม่ได้มีการศึกษาบทวิเคราะห์อย่างถ่องแท้นะคะพอเห็นราคา
อืม ครับ ครับ
เริ่มต้นออกมาเข้ามาในตลาดและต่ำจองลงมาเรื่อยๆเราก็เริ่มใจแป้วละตอนนั้นรู้สึกไหมคะว่าต้องกลับมาทบทวนความผิดพลาดหรือต้องแก้ไขอะไร
อ๋อ ค่ะก็กลับมาอ่านบทวิเคราะห์มากขึ้น
ครับมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่า
อืม
อ่านแล้วมันก็ไม่ได้แย่
ค่ะ
อืม
ไม่ได้แย่มากไม่จำเป็นต้องรีบขาย
ครับ
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่า ก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้เหตุผลว่ามันไม่ได้แย่แล้วทำไมมันถึงลง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ด้วยเงินที่น้อยอ่ะแล้วก็เลยลองทนถือ
ฮะ ครับ
ดูนะคะก็สุดท้ายแล้วก็ซื้อเพิ่มด้วย
ซื้อเพิ่มด้วยอืม
แล้วตอนนั้นชอบตลาดหุ้นอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้เราจากเป็นคนใช้เงินเก่งอ่ะไม่ค่อยมีเงินเก็บ
ครับ อืม
ไม่ค่อยมีเงินเก็บค่ะ
ก็คือไม่ค่อยใช้เอา
ครับ
มาลงทุนหมดเลยก็
อืมค่ะ
อ๋อฮะ
คือทำงานได้เท่าไหร่ก็เอามาลงทุน
ครับ
ค่ะ
เพิ่มค่ะ
ครับช่วงนั้นนะฮะที่แฟนอัปเกรดขึ้นมาเป็นสามีเพราะว่าเห็นคนนี้แหละเก็บ
ก็
ค่ะ
ตังค์โดยเป็นหุ้นใช่ไหมฮะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้
คนนี้แหละ
ตอนแรกก็ยังคิดๆอยู่ตอนใช้เงินเก่ง
แต่งงานด้วย <laughs> ล้อเล่นนะฮะ
<laughs> พอเริ่มลงทุนแล้วโอ้คนนี้น่าจะดูแลอนาคตเราได้และจากการศึกษาหุ้นไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม ฮะอืม ครับ
ค่ะ
นี่พื้นฐานที่ดีงบการเงินดีอะไรต่างๆนานาก็เลยตัดสินใจที่จะถือเอาไว้ต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ถือแล้วก็ซื้อเพิ่มด้วย
ครับซื้อเพิ่มด้วย
ค่ะ
ลงมา9 บาทก็ซื้อใหญ่เลย
แล้วสุดท้ายเป็นไง
ค่ะ
จนสุดท้าย
สำหรับหุ้นตัวแรกในชีวิต
ก็ประสบความสำเร็จดีเพราะว่า
ครับ
RRC ก็ขึ้นไปที่27 บาทนะคะ
โอ้
โอ้
ก่อนจะไปควบรวมกับ
ฮะ
ค่ะ
ปตท.
อ๋อฮะครับ
แต่ตอนนั้นเราขายแหละเพราะว่าก็อ่านบทวิเคราะห์เหมือนเดิมยังไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มมาก
ครับ
ค่ะ
แค่ฝึกให้มันคุ้นชินกับภาษาของพวกนักวิเคราะห์อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อฮะ
ก็อ่านแล้วก็ เหมือนแบบไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการควบรวม
ซึ่งอันนี้
ค่ะ
ก็เลยขายทิ้งไป
จริงๆแล้วเป็นข้อสรุปได้เลยใช่ไหมฮะว่าคนที่จะศึกษาการลงทุนหุ้นเนี่ยนะครับอย่ารออยู่นอกตลาด
ค่ะ
คุณซื้อหุ้นเมื่อไหร่คุณจะศึกษามากขึ้นทันที
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
ของคุณเปิ้ลก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะครับ
เพราะเราเป็นห่วงเงินของเราถึงแม้มันจะน้อยนิด
อ๋อฮะแล้วในช่วงที่ซื้อตัวแรกเนี่ยนะฮะระหว่างทางนั้นนะมีซื้อเพิ่มในตัวอื่นคืออยากจะลองวิชาหรือว่ามีความรู้แล้วเนี่ยอ่านบทวิเคราะห์เป็นแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปสนใจซื้อตัวอื่นเพิ่มเติมมีไหมฮะ
ปีแรกนี่มีตัวเดียวนะคะ
ตัวนี้ตัวเดียวเลยอืม
แล้วก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดเพราะลงทุนมา6ปีแล้ว
ครับ ครับ อืม
ก็พอร์ตก็จะเพิ่มจากตัวเป็น2ตัวเป็น5 ตัว
ค่ะ
ครับ
จาก
จนปัจจุบันนี้มี15ตัว
15 ตัวเต็มพอร์ตจัดเต็ม max ค่ะแต่ว่าคือ
15 ตัวอืมครับ อืม
15 ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการลงทุนระยะยาวหรือเปล่าคะ
ใช่ระยะยาวค่ะค่ะ
ครับ
แสดงว่าจิตใจเธอมั่นคงมาก
ค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเคสที่เจอนะฮะ สำเร็จเนี่ย RRC ใช้เวลาในการถือใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ปีต่อๆมามีเรื่องอะไรที่แบบเอ๊ะมันรู้สึกว่าตอนแรกมันใช่แต่มันไม่ใช่ไหมฮะ
ก็มีเหมือนกัน
ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างมีไหมฮะ
ค่ะ ก็ อย่างเช่น IVL นะคะ
IVL
ค่ะ
หลายคน
จริงๆ
อินโดรามาค่ะ
รู้จักดีนะครับ
<laughs> จริงๆจริงๆก็ มันก็ใช้เวลาเหมือนกันแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเหมือนว่าเราก็ต้อง ปรับความคิดเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้ารู้ตัว
อืม
อืม
ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ที่ขายทิ้งก่อน
อืม
เวลาอันควร
อ๋อ
ค่ะ จุดผิดพลาดหรือว่าจุดที่เป็นจุดหักเหที่ต้องได้เรียนรู้กับ
อืม
IVL นี่คือเกิดอะไรขึ้นคะ
คือจริงๆตอนนั้นอ่ะเป็นเพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้เข้าใจเรื่องแบบวัฏจักรของธุรกิจ
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะก็ไม่รู้ว่าจริงๆก็มีคนเตือนว่าบางธุรกิจมันก็มีขาขึ้นขาลง
อืม สำคัญมาก ค่ะ ขาขึ้นขาลง
ครับ
แต่มันยังไม่เจอกับตัวมันก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
อืมฮะ
<laughs> ก็ต้องลองดูก็หุ้นก็
ครับ
ค่ะ
ร้อนแรงด้วยก็ซื้อมาเรื่อยค่ะตั้งแต่เข้าตลาดก็ซื้อเพิ่มมาเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับ
ค่ะจนก็ที่พีคก็มีซื้อนะคะซื้อไปเรื่อยๆใช่ใช่
ก็คือทยอยซื้อตามช่วงเวลาที่หุ้นขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
ก็คือเหมือน งบออกมาปรากฏ
ช่วงพีคก็ยังซื้ออยู่เลย
ผลประกอบการออกมามันดีแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ซื้อต่ออะไรอย่าง
อืมครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แต่สุดท้ายพอดีไปซื้อเสร็จแล้วก็ พอดีมีได้รับ
ครับ
มอบหมายให้ทำงานตกแต่งภายในชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งแบบ
ยุ่งมาก
ต้อง ยุ่งมากต้องใช้เวลากับมันมากเลย
ครับ
ค่ะ
โดยที่เราซื้อหุ้นตัวนี้แล้วรู้สึกว่าหุ้นมันดีนะ
อืม
ก็ปล่อยมันไป
ไว้ใจได้
ก็ปล่อยมันไป
ไว้ใจได้
เราปล่อยมันไป
ปล่อยไปเลย
อืม
นะคะ
แล้ว
<laughs> ก็กลับมาดูอีกทีก็ลบไป50%แล้ว
โอ้
อื้อฮือ
ทำงานเสร็จกำลังจะกลับมารื่นเริงกับพอร์ตเปิดมาตกใจยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วตอนนั้นตัดสินใจยังไงคะ
ค่ะ ก็เช็คว่าเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหน
ครับ
ก็ตอนนั้นอ่าน ตอนนั้นอ่านงบการเงินเป็นแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พอเข้าใจ แบบ cycle ธุรกิจจริงๆเข้าใจจากประสบการณ์อันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเราไม่ได้ดูเลยว่าเนี่ยธุรกิจอ่ะมันกำลังสู่ขาลงแล้วไม่
อืม
อืม
ได้เอะใจว่าการที่ไล่ซื้อกิจการเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
แปลว่ามันมีรายย่อยๆกำลังจะเจ๊งกำลังเจ๊งอยู่
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อ
รายใหญ่เขาเลยเข้าไปรับแต่มันก็คือ
อืม ครับ
ก็ใช่ถ้าถือรอแต่พอดีเราไปซื้อช่วงพีคด้วยคือเวลามันผิด
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะฟื้นตัวเมื่อไหร่อุตสาหกรรมนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ค่ะ
คือซื้อเร็วเกินไปบริษัทเขาดีแต่เราซื้อเร็วเกินไปอย่างเงี้ย
อืมครับ
อืม
มันก็เป็นข้อผิดพลาด
คือไม่ได้บอกว่าบริษัทไม่ดีนะเพียงว่าจังหวะที่เราเข้าไปซื้อไม่ดีนะครับแต่
ค่ะ
ใช่ใช่
ว่าคุณเปิ้ลนี่คุ้นเคยกับตัวเลข 50% เยอะนะ
ค่ะ
หุ้นตัวแรกก็ติดลบ 50% ตัวนี้ก็ติดลบ
หุ้นแรกติดลบ 50
50% แต่คุณเปิ้ลเนี่ยดี
ค่ะ
สวิง
มากๆตรงที่ว่าพอมีความผิดพลาดเนี่ย นะฮะผิดกับนักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดที่เวลาผิดพลาดปั๊บหาจำเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
หา
อืม
marketing ผิดไหมแต่คุณเปิ้ลมองกลับมาหาตัวเอง
เออ
ใช่
ค่ะ
นะฮะแล้วหาเหตุผลจนเจอใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมใช่ก็เจอเหตุผลแล้ว
นะครับแล้วใช้ประโยชน์อะไรจากเหตุผลตรงนั้นบ้าง
อันดับแรกเลยนะคะ cut loss ก่อนคือยอมรับในความผิดพลาด
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
เนี่ยคือ cut loss ของพวกที่เล่นพื้นฐาน
ครับ
ถ้าเราผิดเนี่ยตอนนั้นก็ถ้ากัดตัวเนี้ยขาดทุนหนัก
อืม
50%
ค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่หุ้นมันเนี่ยมี15ตัวถึงเห็นประโยชน์ของตรงนี้
ค่ะ
อืมครับ
ว่ามันกระทบพอร์ตไม่เยอะ
กระจายความ
ค่ะ
คือ
เสี่ยง
กระจายความเสี่ยงไป
กระจายความเสี่ยง
นะอืม
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ cut loss ไปก็ยอมรับความผิดพลาด
อืม
นะคะไม่ได้เสียดายเงินตรงนั้นก็
อืม
cut ไปเสร็จ ก็กลับมา ก็เป็นบทเรียนว่า แบบถ้าเราไม่มีเวลา
ครับ
หรือ เราก็ ควรจะแบบ ซื้อหุ้นที่มันไม่ใช่เป็นวัฏจักรอะค่ะ
ค่ะ
โตไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ถ้าเป็น
นะฮะอืม
อืมรายได้ค่อนข้างแน่นอน
วัฏจักร
ครับ
ไม่มีเวลาดูอย่าไปยุ่งกับมัน
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
<laughs> ไม่มีเวลาติดตามค่ะ
นี่ก็ได้บทเรียนมา
ครับ
ใช่
อีกหนึ่งบทเรียนก็ถือว่าอาจจะเป็นบทเรียนที่คุ้มค่านะคะนอกจากนี้ยังมีบทเรียนกับหุ้นตัวอื่นไหมคะที่ได้ประสบการณ์อีกทางหนึ่งเข้ามาเสริมให้การลงทุนของเรานี่แกร่งยิ่งขึ้น
อืม อืม
อืม
จริงๆคล้ายๆกันบ้านปูก็เป็นขาลงของถ่านหิน
บ้านปู ค่ะ ก็เป็นวัฏจักรของธุรกิจเหมือนกัน
เป็นหุ้นยอดนิยมของใครหลายคน
ฮะฮะ
ค่ะ
อ๋อแล้ว คือผลประกอบการในอดีตอะที่ผ่านมาที่ใครชอบดูว่ากำไรมาต่อเนื่องกัน5ปี
ครับ
ค่ะ
ปีต่อไปก็จะ
ครับ
ค่ะ
กำไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆไม่ใช่
ไม่เสมอไป
ไม่ใช่เสมอไป
ไม่เสมอไปใช่เพราะว่าถึงจุดที่มันเป็นขาลงอะ
ใช่ไหมฮะอืมครับ อืม
ถึงว่ากำไร ถึงจะไม่ขาดทุนบริษัทเขาก็ใหญ่ดีแต่มันก็ไม่ได้เติบโตอะไรเยอะ
ครับ อืม คือการเติบโตแต่ละปีมันน้อยลง
ใช่
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
แต่บ้านปูนี่ไม่ได้ขาดทุนคือขายทันขายช่วงที่มันเด้งขึ้นมา
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มันไม่ได้แย่มาก
อืม ครับ
ก็เลยรอจังหวะแล้วก็ขายไปไม่ขาดทุน
อืม นะแต่ว่าผู้ชมหลายท่านอาจจะขายไม่ทันอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ
<laughs> ก็นั่งเจ็บปวดอยู่ในใจ <laughs> อิจฉาตาร้อนเล็กๆนะคะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เรามาแชร์ให้ดูแล้วนะคะนอกจากว่าคุณเปิ้ลเนี่ยนะคะจะใช้เวลากับการศึกษางบการเงินศึกษาพื้นฐานอ่านบทวิเคราะห์แล้วก็ยังรู้ว่าจะต้องมาดู
ครับ ครับ
วัฏจักรของอุตสาหกรรมอีกด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเราไม่มีเวลาก็อาจจะต้องเลี่ยงในการเข้าไปข้องแวะกับหุ้นที่มีวัฏจักรอุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะ
ใช่
อืมครับ
นี่เป็น บทเรียนนะคะที่เราได้กันมาในเบรกนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะมีอาชีพอยู่เป็นประจำแต่ว่าอยากจะออกมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวจะตัดสินใจอย่างไรนะคะฟังประสบการณ์ของคุณเปิ้ลในช่วงหน้าค่ะ ยังคงอยู่กับช่วงเวลาของปฏิบัติการเสริมใยเหล็กให้กับนักลงทุนรายย่อยนะคะในเม่าปีกเหล็กค่ะวันนี้เราคุยกับนักลงทุนสาวแกร่งนะคะคุณเปิ้ลเจ้าของฉายา Apple Job นะคะที่ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้แชร์ประสบการณ์แล้วนะคะว่าผิดพลาดตรงไหนและใช้วิธีการไหนในการตัดสินใจแก้ปัญหาการลงทุนนะคะ
ครับ
ประสบการณ์เจ็บปวดเกิดขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะดราม่ากันจนเกินไปนักนะคะมาสู่ประสบการณ์ที่ถือว่าสำเร็จในการลงทุนบ้างดีกว่า
อืม ครับ
อืมค่ะก็มี
กี่เด้งคะ
คำว่าเด้งนี้คุ้น
ขอเด้ง
อ๋อคุณ
ๆ <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณปกติจะได้ปีละ100%
อืมปีละ
นะคะ
ค่ะ
100%นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหน่าคบหามากเลย
อืม <laughs> อืมฮะ
ค่ะ
ก็มีตัวศุภาลัย
ครับ
ค่ะ
ที่จริงๆช่วงนั้นสับพามด้วยตั้งแต่
ปี 2008 2009
ใช่
พรามประสบการณ์ตรงนี้น่าสนใจนะ
อืม
แต่ซื้อตั้งแต่5
คะ
บาทนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืมครับ
ลงไปเรื่อยเลย3 บาท2 บาท
อ๋อค่ะ
ซื้อแล้วยังลงต่อเราก็ถือด้วย
ยังลง ถือค่ะแต่ว่าหลักการที
ครับอืม ค่รับ
ใช้อยู่ประจำคือการปรับพอร์ต
ค่ะ
อืม
เราก็ถือหุ้นอยู่ก็เยอะตัวพอสมควรแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ถึง15ตัวก็น่า
ครับ
ค่ะ
จะ6-7ตัว
ตอนนั้นเริ่มรู้จักการกระจายความเสี่ยง
อ่าใช่เริ่มกระจายมากขึ้น
นะครับ ถามมุมคิดนิดหนึ่งนะฮะเวลาที่พอร์ตติดลบ40 30% 50%เนี่ยนะฮะมีมุมมองมุมคิดยังไงฮะถึงถือหุ้นตัวนั้นอยู่ได้
อืม ค่ะ หนึ่งเรามั่นใจว่า
ครับ
ธุรกิจยังไม่เจ๊งอะค่ะ
อืม
ค่ะ
<laughs> ก็คือลงทุนเหมือนลงทุนในธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นอยู่ในตลาดหุ้นมา2
อืม
ปีก็เข้าใจดีว่ามันก็สวิงขึ้นสวิงลงก็บทเรียน
อืม อืม
ค่ะ
จากหุ้นตัวแรกด้วย
อืม
ครับ
มันลงมาแล้วก็ยังขึ้นมาได้ก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
สะท้อนสุดท้าย
เป็นสัจธรรม
เคยเห็นมาแล้วกับตาตัวเอง
แล้วใช่ ใช่
ค่ะ
ฮะครับ
สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของมันในที่สุด
ครับ ครับ
ก็เลยตอนนั้นก็เลยใช้วิธีการปรับพอร์ต
อืม
คือตัวไหนที่ยังไม่ขาดทุนถึงจะอยู่ในธุรกิจที่ดีแต่เหมือนว่าเหมือนอีกตัวหนึ่งมัน discount อ่ะ
ครับ
ก็เลยต้องปรับมาซื้ออีกตัวหนึ่ง
คือหมายถึงขายตัวที่กำไรหรือว่าขาดทุนน้อยๆเพื่อไปซื้อตัวที่เราคิดว่าถูกอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ถูก
อืมแล้วน่าจะได้ผล
แล้วราคามันลงอีก
ธุรกิจก็ดีเหมือนกันยังไม่เจ๊ง
ตอบแทน ค่ะ
อ๋อ
เหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นไอ้จำนวนหุ้นที่ตัวที่ลงไปเยอะๆก็จะมากขึ้น
ค่ะก็จะมากขึ้นด้วย
วิธีนี้สำเร็จไหมฮะในระยะยาว
ถือว่าประสบความสำเร็จมากเพราะว่าเราได้ของที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงเยอะอะ
ค่ะ
อืม
ส่วนไอ้ตัวที่ยังไม่ขาดทุนเราก็รักษาเงินต้นไว้ได้
ครับ
ค่ะ
คือมันเราไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าไอ้ตัวนี้เคย35 บาทขึ้นไป50 บาทเราไม่ขายมาขายที่35
ครับ
อืม
บาทเหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
แต่เหมือนเราได้เงินต้นคืนมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะเราก็ไปซื้อตัวที่มันลดราคา
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ซึ่งวิธีนี้ใช้ได้ดีกับหุ้นที่พื้นฐานดีและมี discount นะ
อืม
ใช่
ฮะอย่าไปใช้กับหุ้นปั่น
ใช่
ค่ะ
ต้องแน่ใจด้วยว่ามีพื้นฐานดี
หุ้นร้อนนี่อย่าใช้เป็นอันขาดค่ะ
อืมครับ
ค่ะค่ะ ก็ตอนนั้นก็ไล่ซื้อไล่เก็บศุภาลัยมาเรื่อยเลย
ค่ะ
อืม
ก็สรุปได้ราคาเฉลี่ยประมาณจำได้ว่าประมาณ3 บาท
อ๋อ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่ถือนานที่สุด3
ฮะ
ปี
ครับ
เพราะว่ามันเป็นหุ้นอสังหาใช่ไหมคะแล้วเราอยู่ในธุรกิจเนี้ยเรารู้ดีแล้ว
ครับ อืม
ค่ะ
ก็จากประสบการณ์ที่เราอ่านหนังสือมาถ้าเศรษฐกิจบ้านเราแย่อสังหา
ครับ
ค่ะ
ถึงจะแย่จริง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็น demand อาจจะ drop ชั่วคราว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอสังหายังไม่ใช่ฟองสบู่และยังไม่แตก
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยกล้าเก็บเพิ่ม
อ๋อคือเป็นปัญหาเศรษฐกิจโลกมากกว่าเราก็
แต่นั้น ครับ
ค่ะ
เลยพอที่จะมั่นใจว่าหุ้นที่ลงมา มานั้นจริงๆแล้วไม่ได้รับผลกระทบ
อืม
สำหรับเศรษฐกิจในประเทศ
ใช่ ค่ะ
ครับ
ก็เลยรับเพิ่มแล้วก็ถืออยู่3ปีสุดท้ายก็ขึ้นมา11บาท12 บาท
อืม 3 บาทมา12 บาท
อืมค่ะ
4 300 400 เปอร์เซ็นต์ฮะ
โอ้โหเป็นกอบเป็นกำ
ก็ประมาณนั้นแต่ 3ปีนะคะก็
เป็นกอบเป็นกำ ฮะ
ค่ะ
ตกปีละ 100%
ปีละ 100%อ๋อฮะก็คุ้มค่านะฮะ
นั่นนะคะ ก็ขายเร็วไปนิดนึงเพราะว่าก็ยังไปต่อได้อีก
ครับ
<laughs> เพราะว่า
ก็ไม่เป็นไรนะฮะ400%โอเคนะฮะ
400%
เพราะว่าคาดการณ์ว่ามัน
<chuckles> อืม
ค่ะ
จะน่าจะแย่ลงคือมันจะนิ่งๆแล้วอสัง
ครับ
ค่ะ
หาเราไปเล่นกลุ่มอื่นเงี้ยก็เลยปล่อยไป
อืม เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังมาเนี่ยคุณเปิ้ลนอกจากจะเลือกหุ้นโดยใช้ความคุ้นเคยนะอยู่ในวงการอสังหาเนี่ย
ค่ะ อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อืม
ก็ดูว่าธุรกิจจริงมันไปได้ดีไหมนะครับแล้วก็จุดสังเกตนะฮะเป็นคนที่กล้าขายหุ้น
ค่ะ
อืม
นะฮะ
อืม
กล้าขาย
ถ้าเห็นตัวอื่นที่อัพไซด์มากกว่า
ใช่ใช่
เข้าไปลงทุน
ค่ะจะเปลี่ยนคือ ซื้อไปแล้วส่วนใหญ่จะถือยาวนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปีหนึ่งเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าซื้อไปแล้วแล้วเราแบบเหมือนไปอ่านเพิ่มอะว่ามันมีอะไรที่มันน่าสงสัยหรือไม่ดีนิดนึงแล้วก็
ครับ
พอดีเจอตัวอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันที่ดูดีกว่าก็
ค่ะ
ครับ
ขายเลย จะ
อืม
อืม
กำไรไม่กำไร ขาดทุนนิดหน่อยขายยอมขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ขาดทุนนิดหน่อยยอมขายแล้วก็ไป อยู่กับตัวใหม่ที่อนาคตสดใสกว่า
โอ้โหนะคะต้องกล้าตัดใจนะคะน่าสนใจนะเพราะตรงนี้หลายๆคนก็คิดไม่ขายไม่ขาดทุนเราก็แบบนั่งเจ็บปวดใจต่อไป
อืมครับ อืม อืม
<laughs> รอให้ขึ้นกลับมาขึ้นมาสักวัน
<chuckles> อืม ครับ
ค่ะอืม
ค่ะแต่วันนี้แสดงว่าต้องกล้าที่จะตัดสินใจและเป็นการเข้าลงทุนในช่วงที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ด้วยอาจจะมอง
สภามด้วย
อืม
เห็นภาวะตลาดช่วงนั้นคือ
อืม
มีธุรกิจที่รับผลกระทบก็มากแต่ว่าธุรกิจที่ลงไปทั้งที่ไม่ได้รับผลกระทบเองก็มากและ
อืม
อืม
ราคาก็ถูกด้วย
อืม
ครับ ใช่ไหมฮะจะประมาณนั้นแล้วก็นี่เลยไหมฮะพอกำไร300%แล้วออกจากงานประจ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
ำไม่ใช่เลยอะไรคือเหตุผลที่ retire ตัวเองในระยะสั้น
จริงๆจริงๆ รักงานออกแบบมากแล้ว
ๆครับ
ค่ะ
ก็ยังทำอยู่แต่ก็เลือกรับเพราะว่าเราอ่ะมีผลตอบแทนจากการลงทุนดี
ครับครับ
นะคะ มันเหมือนช่วยส่งเสริมกัน
อืม
แต่ก่อนก็คือเรียนจบมาก็รับละรับหมดงานเล็กงานน้อยได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง
อื
<laughs> ก็มาช่วยเสริมกันพอดีและ
ม
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นคนทำงานหนักอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะก็เลยเหมือน
ค่ะ
เราทำงานมาเยอะแล้วเราก็
ครับ
ตอนที่เลิกทำงานประจำเนี่
ครับ
ค่ะ
ยมันก็ลงทุนมาประมาณ3ปีนะคะ
3 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ก็พอจะมีกองพอร์ตอะพอร์ตก็พอจะเหมือนสร้างกำไรให้
อืม ครับ
มีรายได้ไปทุกปี
ครับ
ค่ะ
ได้
ครับทราบไหมครับว่านี่คือไอดอลของหลายท่านเลยนะฮะคืออยากจะ
แต่ว่า
อืมคือเป็นอิสระ
retire ตัวเองจากงานประจำ ใช
อืม
ทาง่การเงินอิสระทางการทำงานมาดูแลเงินของตัวเอง
ครับ
อืม
ค่ะ
อยากให้ฝากแนวคิดกับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจตอนนี้ว่าอยากจะออกจากงานประจำมาเป็นนักลงทุนแบบเต็มตัวเนี่ย ในมุมมองของคุณเปิ้ลที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะฮะมีข้อแนะนำหรือมีอะไรจะฝากให้นักลงทุนทางบ้านไหมฮะ
จริงๆจะบอกว่าอย่างที่บอกว่ารักอาชีพออกแบบอยู่แล้วจริงไม่อยากเลิกทำงานประจำมันด้วยความบังเอิญ
ครับ
ค่ะ
คือบังเอิญว่าแต่งงานแล้วก็มีลูกนะคะสามีเลยเห็นเราทำงานหนักมาหลายปีแล้วก็เลยขอร้องให้ออกจากงานมาเลี้ยงลูก
อื มค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่าทำงานหนักให้เวลากับครอบครัว
โอ้โฮ
อืม
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นความจำเป็นแต่ว่า ถ้าจะให้ บอกถึงแนวคิดว่าเมื่อไหร่ควรจะออกมานะคะคืออันนี้ความจำเป็นก็จริงแต่ว่าในความพร้อมเราก็พร้อมด้วย
ครับ อืม พร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
ถึงได้ตัดสินใจมันคือมันประกอบกัน
ฮะ ครับ
ค่ะ
ค่ะพร้อม คือหนึ่งเนี่ยต้องไม่มีภาระหนี้สินนะคะ
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าออกมานี่อันนี้คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต
ครับ
ค่ะ
เอามาลงทุน
อืม
ลองเสี่ยงดูได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวกลับไปทำงานใหม่แล้วก็หา
อืมครับ
ค่ะ
เอาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราต้องแบบ ต้องมีผลงานการันตีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนแต่ละปีสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ต้องมั่นใจในการลงทุนของ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ว่ายังผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่แล้วก็มาหารายได้จาก
เราฮะ อืม
การลงทุนที่แบบมันไม่แน่นอน
อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงกับการลงทุนถ้าคุณยังไม่พร้อม
อืม
ใช่
สรุปภาพรวมเป็นอย่างนี้อืมครับ
ค่ะ สรุปเป็นอย่างนี้นะคะโชคดีที่มีคนดูแลสัญชาตญาณการลงทุนก็ดีนะคะจับสัญญาณหุ้นตัวไหนและเลือกวิธีลงทุนได้ถูกต้องโดยการมุ่งเน้นไปที่พื้นฐานนะคะนี่คือหลักคิดที่น่าจะเป็นที่มาของความสำเร็จนะคะของเม่าปีกเหล็กที่เป็นไอดอลของเราในวันนี้นะคะคุณเปิ้ลทิติมานะคะแต่ว่ายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ ครับ
พี่ป้อมคะ
อืม
ยังมีต่อตอนหน้านะคะว่าการลงทุนพื้นฐานนะคะทำไมถึงสร้างความสำเร็จได้และลงทุนพื้นฐานนี่ต้องดูอะไรทำไมถึงไม่เล่นเทคนิคที่เขาฮอตฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
อืมฮะ
ช่วงหน้านะคะสำหรับรายการเม่าปีกเหล็กนะคะในเบรกหน้าจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอิสรีปัญญาดีค่ะพี่ป้อมปิยพันธ์
ครับ
วงศ์ยราและคุณเปิ้ลต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ